สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเรียกร้องคริสตชนให้ลุกร้อนในความเชื่อกลับเป็นเชื้อแป้งแห่งความหวังและเป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับโลกใบใหม่ วันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคมเวลา 10:30 น.สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเป็นประธานในพิธีปิดสัปดาห์คาทอลิกอิตาเลียนเพื่องานด้านสังคมครั้งที่ 50 ณ เมืองตรีเอสเต โอกาสนี้ทรงเรียกร้องพระศาสนจักรให้ช่วยแก้ไขวิกฤตความเป็นประชาธิปไตยโดยผ่านการมีส่วนร่วมและกิจเมตตาทางการเมืองให้มีกระบวนการทางประชาธิปไตยที่มีส่วนร่วมทั้งในส่วนบุคคลและชุมชนทรงนึกย้อนไปยังสัปดาห์คาทอลิกอิตาเลียนเพื่องานด้านสังคมครั้งแรกที่จัดขึ้นในปี 1907 จนครั้งต่อๆมาก็ได้ช่วยกระตุ้นกระบวนการทางประชาธิปไตยของอิตาลีหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยงานประจำปีซึ่งเริ่มใหม่อีกครั้งในปี 1988 ยึดเอาหลักคำสอนด้านสังคมของพระศาสนจักรและพยายามนำเสนอวิสัยทัศน์ของพระวรสารที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางสังคม ต่อมาพระองค์เสด็จเป็นประธานในมิสซาปิดสัปดาห์คาทอลิกอิตาเลียนเพื่องานด้านสังคมครั้งที่ 50 ทรงแบ่งปันว่า ทุกวันนี้ความเชื่อที่ลุกร้อนคือสิ่งจำเป็นดังนั้นเราจึงต้องลุกร้อนในความเชื่อและความเชื่อนั้นจะต้องเป็นความเชื่อที่ไม่ใช่เมินเฉยต่อปัญหาต่างๆในโลกนี้หากแต่เป็นความเชื่อที่มีรากฐานมาจากการบังเกิดเป็นมนุษย์เป็นความเชื่อที่เข้ามาในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติสัมผัสกับชีวิตของผู้คนจนกลับกลายเป็นเชื้อแป้งแห่งความหวังและเป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับโลกใบใหม่แล้วเราก็จะพบเจอพระเจ้าได้อย่างแน่นอนทั้งในมุมมืดของชีวิตและในเมืองของเราในบรรดาผู้ต่ำต้อยที่สุดผู้ที่ถูกลืมและในบรรดาผู้ที่ถูกทอดทิ้ง จึงขอทุกคนให้คำมั่นที่จะทำงานร่วมกันโดยตระหนักว่าเราทุกคนได้รับความรักจากพระเจ้าพระบิดาเพื่อจะได้ดำเนินชีวิตในฐานะพี่น้องชายหญิงของทุกๆคน